สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูเก่งจะมาสอนวิชาภาษาไทย บทกล่อมเด็กเรื่องกาเหว่า ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาอ่านตามคุณครูพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มกันที่วรรคแรกก่อนเลย อ่านพร้อมกันนะคะ 1 2 3 กาเหว่าเอย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก วรรคต่อไปนะคะ แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ ไปคาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน แม่กาพาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสาหร่าย ปากก็ไซ้หาปลา กินกุ้งแลกินกั้ง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นหว้าโพธิ์ทอง ยังมีนายพราน เที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้ม อีกตัวหนึ่งว่าจะยำ กินนางแม่กาดำ ค่ำวันนี้อุแม่นา